สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Napatson Keawkaew รหัสนิสิต หกสามสองศูนย์สองสามแปดสี่ วิทยาลัยการศึกษาสาขาคณิตศาสตร์ ในชั้นปีที่สองนะคะของมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดเรื่องของ Design Thinking นะคะ ก็นั่นก็คือการสร้างหรือว่าการออกแบบนวัตกรรมนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นของรายวิชานะคะ หมวดศึกษาทั่วไปใน หก รายวิชานะคะ ต่อไปนะคะเราจะพูดถึงกระบวนการนำเสนอนวัตกรรมนะคะ ที่ได้จากการ Design Thinking ค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นแบบสอบถามนะคะ คือเราก็ได้ทำใน Google Form นะคะ ก็สุ่มสอบถามนะคะ จากนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ ก็ก็จะมีเกี่ยวกับพวกปัญหานะคะในการขับรถย้อนศรผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วก็มีใครแก้ไขปัญหานี้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่เราแคปมานะคะ ที่ให้ดูเนี่ยก็คือว่า ตัวอย่างของคำถามนะคะที่เราได้ ทำขึ้นนะเพื่อที่จะ ได้รู้ว่าเราควรที่จะสร้างนวัตกรรมเนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะคะ ชื่อนวัตกรรมนะคะก็คือรู้จักการขับขี่ปลอดภัยค่ะ นวัตกรรมนะคะที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาอะไรเนี่ยก็ใช้ในการแก้ไขปัญหาในเรื่องการจราจรนะคะในการขับรถบนท้องถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ปลอดภัย รวมทั้งการสวมหมวกนิรภัยนะคะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะคะมากที่สุดค่ะ การได้มาซึ่งนวัตกรรมนะคะ ก็ได้จากการสำรวจนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ จากการสุ่มสำรวจนิสิตสาขาต่างๆของชั้นปีที่สอง แล้วก็ชั้นปีที่สามนะคะ เช่น สาขาคณิตศาสตร์ สาขาชีวะ สาขาภาษาอังกฤษ สาขาวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็สาขาอนามัยชุมชนค่ะ ในหัวข้อปัญหานะคะ ก็ด้านการขับขี่ย้อนศรหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ ที่เราได้ทำการสำรวจนะคะใน Google Form นะคะ กระบวนการกำหนด โจทย์นะคะ จากปัญหาที่ได้จากการสำรวจนะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีนิสิตในชั้นปีที่สอง ชั้นปีที่สามนะคะ ประมาณ ยี่สิบ คนเนี่ย พบมากในปัญหาที่คนชอบขับขี่รถย้อนศรหน้ามอนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าบุคคลที่เดินอยู่บริเวณนั้นเนี่ย ต้องคอยระมัดระวังมากขึ้นนะคะ เพราะว่าอาจจะมีรถ ขับขี่ย้อนศรมาคะ นอกจาก การขับขี่รถที่สัญจรไปมาทางปกติ สโลแกนนะคะ ก็คือฉันจะทำให้นิสิตเนี่ย สามารถขับขี่ปลอดภัยถูกกฎจราจรนะคะ แล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุค่ะ แล้วก็ไอเดียนะคะก็จะเป็นการจัดอบรมการขับขี่ปลอดภัยนะคะ ถูกกฎจราจรบนท้องถนนนะคะ แล้วก็ได้ออกแบบโปสเตอร์นะคะ เกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัยโดยสวมหมวกนิรภัยนะคะ แล้วก็ ไม่ให้ขับขี่ย้อนศรบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ กระบวนการสร้างต้นแบบนะคะ ก็จะเป็นตัวที่จัดการอบรมนะคะในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยนะคะ ในรูปแบบของออนไลน์ค่ะ เพราะว่ามีการแพร่ระบาดนะคะของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งนักเรียนนักศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่นะคะก็จะอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ก็ยังมีบางส่วนนะคะอยู่หอพักบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งการจัดในรูปแบบออนไลน์เนี่ยก็เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อของโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็นิสิตที่อยู่บ้านเนี่ยก็จะสามารถอบรมแล้วก็ได้ความรู้ในการขับขี่ปลอดภัยด้วยนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ เราก็จะอธิบายถึงนวัตกรรมนะคะที่เราสร้างขึ้นนะคือรู้จักการขับขี่ปลอดภัยนะคะ ในส่วนซ้ายมือเนี่ยเรามาอธิบายก่อนเลยว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการจัดอบรมนะคะ ก็ด้านขวามือนะคะก็จะเป็นโปสเตอร์ที่เราออกแบบมาก็จะเน้นด้านการขับขี่ถูกกฎจราจรนะคะ สวมหมวกนิรภัยแล้วก็ข้อบังคับป้ายต่างๆ แล้วก็จะมีเบอร์โทรสำหรับการเกิดเหตุฉุกเฉินได้นะ และในส่วนสุดท้ายนะคะที่เราจะมาพูดก็คือการสรุปนวัตกรรมนะคะที่กระบวนการต่างๆที่เราสร้างขึ้นนะก็คือว่าเราจะได้ว่าการขับขี่ย้อนศรเนี่ยอาจไม่สามารถพูดได้ว่าทุกคนที่เข้ารับการอบรมการขับขี่ปลอดภัยเนี่ยจะไม่ขับรถย้อนศรอีกค่ะแต่ว่าเมื่อได้เข้ารับการอบรมแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีจิตสำนึกที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ระมัดระวังในการขับขี่บนท้องถนนมากขึ้นค่ะ ก็จะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอในส่วนของนวัตกรรมที่เราได้สร้างขึ้นเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ